สวัสดีค่ะ พบกับสองแม่ลูกเข้าครัวอีกแล้วนะคะ วันนี้จี้เพ็กจะทำเมนูง่ายๆ แต่อยากให้เขารู้จริงว่าเออปลาจริงจัง ทำยังไงทอดยังไงจะให้มันอร่อยกรอบอร่อยทำยังไงที่กินให้ถูกหลักอนามัย นะ ไม่ใช่ว่ากินแบบที่ว่าฉวยมาถึงได้ตั้งตัวพันนี้เราก็บับบับไปอย่างนี้นะทอดตั้งหัวตั้งตัวอย่างนี้ทอดไปอย่างเนี้ย มันยังไม่ถูกหลักวิธีนะคะ จะมีขี้มีอะไรอยู่นี้ จะดำมาก เนี่ยเวลาวิธีจะทำเนี่ย จะทำให้มันถูกหลัก กินให้มันถูกหลัก กินให้มันปลอดภัย เราต้องดึงระหว่างท้องเนี่ย ท้องกับหัวเนี่ยเราต้องดึงออกมา เพราะตรงนี้มันนะ ขี้ดำมากอย่างแรงเลยเห็นไหม มีทั้งขี้ทั้งอะไรเนี่ย ถ้าคนภูเก็ตเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาเขารู้เขาไม่ค่อยกินกัน เขารู้ต้องทำให้ถูกหลัก แต่ว่ามีอยู่ข้อดีอยู่ข้อหนึ่งนะคะ เราจะไปแกะเนี่ย ไปแกะไปทั้งตัวอย่างเงี้ย แกะได้ แต่ว่าเราอย่าไปเอาไอ้ไอ้ไอ้นั่นอะ ไอ้ไอ้เนี่ยเนี่ยก้างมันข้างในเนี่ยก้างเล็กๆเนี่ยแคลเซียมทั้งนั้น อย่าเอาทิ้ง ไอ้เนี่ยกินได้เนี่ยเนี่ยเนี่ยก้างเล็กก้างน้อยมันกินได้ เพราะมันเป็นแคลเซียมมีประโยชน์นะ เรากินยังไงให้มันปลอดภัยนะคะ เนี่ยไอเนี่ยสำคัญมากเนี่ยเอาแค่นี้ไอเนี่ยไอเนี่ยสำคัญมากเนี่ยเหลือแค่นี้เราก็กินได้แล้ว ก้างมันทั้งตัวนี่กินได้แล้ว มันปลอดภัยแล้วมันไม่ มันไม่อันตรายก้างมันก็เป็นแคลเซียมอ่าเสร็จไปขั้นตอนนี้แล้วนะคะ ขั้นตอนสกปรกนี่มะพร้าวเราออกไป พอขั้นตอนที่สองนะนี่มะพร้าวเราแกะแล้วนะ
เดี๋ยวแกะดูสักตัว
อ่าแกะเอาเล็บเนี่ยนะ จิกที่ท้องเนี่ย จิกที่ท้องออกมาเนี่ย จิกท้องออกมาเนี่ยระหว่างท้องกับหัวเนี่ยเราไม่เอาเนี่ยเราแกะให้ดูอีกทีนะท้องกับหัวเนี่ย มันจะออกมาเป็นอย่างนี้ นี่ขี้มัน ขี้มันหัวมันตึงตัวมันนี่เห็นมันสะอาดแล้ว นี่ติดดำๆอยู่นิดไม่เป็นมีปัญหา เพราะว่าทั้งตัวเนี่ยนี่มันแคลเซียมแล้วมีแคลเซียมอยู่นี้ก้างไม่ต้องเอาออก เห็นไหม ขี้มัน
หัวก็ไม่เอา
เนี่ยตัวสกปรกหัวก็อย่ากินเลย นะเราทำให้มันสะอาดดีกว่านะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้โลกมันก้าวหน้ามันทันกันหมดอะกินแล้วไปเป็นเชื้อสารมาลงมะเร็งบ้างอะไรบ้างนะเราก็กลัวๆไปใช่ไหม เราทำแบบนี้มันสะอาดดีกว่า เนี่ยบ้านเพื่อนที่เป็นอะไรเขากินกันแบบนี้หมดอะเขาแกะอย่างนี้นะคนภูเก็ตอะโดยมากคนภูเก็ตร้อยเปอร์เซ็นต์เขาจะกินแบบนี้เขาจะสะอาดมาก ก็จะต้องแกะอย่างนี้ก่อนไปเห็นตามบ้านที่เขาแกะแกะแล้วมันล้างล้าง แล้วไปตากของจี้เพ็กนี้นะล้างเนี่ยบางทีบางบางบางชนิดมันยังเค็มเดี๋ยวเราล้างเนี่ยทำให้ดูนะ เนี่ยวิธีเราจะเอาไปทำประกอบเราจะล้างเทลงไป เทไปในน้ำเนี่ยเราล้าง อ่าล้าง ล้างน้ำเดียวนี่ก็พอสักประเดี๋ยวอ่ะตามมาครัวร้อน แล้วจี้เพ็กจะทำยังไงมาดูที่ครัวร้อนอีกทีนึงนะ ช้างสมัยนี้โดยมากมันจะทำเค็มมากเค็มกินออกเกลือเลย เค็มมากก็มันไม่ดีนะคะ เนี่ยของจี้เพ็กจะทำป้องกันความเค็มออก สักน้อยหนึ่งนะเอาปลาฉิ้งฉ้างใส่น้ำล้างล้างแล้วก็มาอ่าใส่ไปน้ำร้อนอีกอีกทีนึง ทำอย่างเนี้ยมันชัวร์กินแล้ว กินแล้วสบายใจทั้งไม่เค็มทั้งเชื้อโรคอะไรมันออกหมดเนี่ย เราลวกอย่างเนี้ย ลวก ลวกหนึ่งน้ำ มาลวกใส่ถาดเนี่ยเดี๋ยวเราไม่ตากอีก ตากหนึ่งแดดแดดดีๆอย่างนี้แดดเดียวพอเขาเรียกว่าปลาตากแดดเดียว รับรองถ้าทำอย่างนี้นะกินดิบกินได้เลยมันมันจะไม่เค็มความเค็มมันออกไปเยอะ
กว่าจะได้กินนะ
เราเราต้องให้สะอาดนะก่อน
เข้าปากทีเดียวง่ายกว่า
ง่ายกว่าถูกแต่ว่าถ้าเข้าปากทีเดียวที่ร้านขนมจีนเขาขายนะหัวกับท้องหัวกับท้องมันอยากกินอันนั้นก็กินได้เหมือนกัน นะถ้าเราอยากกินแบบฉุกเฉินนะนะ เห็นแล้วอยากจะกินเลย
จริงๆคือปลาพวกนี้มันขึ้นมาจากเรือมันก็ต้มเลยนะ
ต้มเลยเขาต้มสุกแล้วอืมเขาต้มสุกแล้วแต่ถ้าเราจะกินแบบนั้นก็ได้ที่ว่าร้านขนมจีนเขาเอามาให้กินดิบ
ต้มในเรือเลย ตำรวจจับไหม
ไม่จับมันมันไม่ดิบนะเขาต้มมาแล้วแต่ว่า ขี้กับท้องมันอะเราอยากกินขี้มันกับหัวมันเราอยากกินเลย
ถ้ากินตำรวจจับไหม
ตำรวจก็ไม่จับแต่ว่ามันเป็นพิษเป็นภัยอยู่ในท้องเราเองนะกะ ใช่ไหมนี่เราเราพูดถึงว่าเรื่องการรักษาความสะอาดอะหนูหนูได้ยินไหมเอาเทเนี่ยแม่หน่อยดิ
เป็นผู้ใหญ่มาใช้เด็กได้ไง
เทได้ไหมลูก
เป็นผู้ใหญ่มาใช้เด็กได้ไง
เทแม่หน่อย
เป็นผู้ใหญ่มาใช้เด็กได้ไง
เอาต้องใช้สิ เด็กอะไรตัวเท่าควายแล้ว
ยืนงง ยืนงงอีก
ใช่เราไม่ใช้ตรงนี้เราใช้ตรงไหน
แม่ว่าเอ๊ะกูทำอะไรผิดไปวะ
อันนี้เสร็จแล้วนะคะ เราจะทำยังไง นี่เสร็จแล้วถึงไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่ที่เราแกะที่เราลวกแล้วเนี่ยไอ้ถาดนี่เราลวกแล้วเนี่ยถาดนี่ของจี้เพ็กลวกแล้วตากได้หนึ่งแดดแล้วเนี่ย ตากตั้งแต่เช้านี่แดดเดียวแล้วแต่อันนี้เราก็พาไปใช้ผ้าขาวบาง คลุมไม่ใหม่ ไอ้นี่
กางมุ้ง
กางมุ้งอย่าให้อย่าให้แมลงวันตอม นะแล้วก็ตากไว้อีก อ่าถึงไม่ฟังว่าไอ้นี่เราก็เริ่ม จะมาทำการทอด
ตัวที่แห้งแล้วนะ
ตัวที่แห้งแล้วนี่ตากไว้เมื่อเช้าเนี่ยแดดเดียวเนี่ย อันนี้กินอร่อยด้วยนะถ้าเราไม่ทอดถ้าเราไม่ทอดนะเรากินอย่างนี้ได้สบายเลยเนี่ย
บางบางร้านเขาก็ทำแบบนี้นะ
อืม
ใช่ไหม
ต้องกรอบอร่อยเนี่ย กินได้แล้วเนี่ย กินเนี่ยมันจะไม่เค็มเลยเนี่ยอร่อย ถ้าเรายิ่งทอดยิ่งดีเก็บไว้ในขวดที่กินเรื่อยๆกระทะร้อนแล้ว ฉิ้งฉ้างนี่มันไวนะคะ
ลงมาแล้วได้เลยเหรอ
ฉิ้งฉ้างนี่มันไวเราต้องเบาไฟแล้วเนี่ย
เหลืองแล้วอ่ะ
แล้วเนี่ยมันไวเราต้องเบาไฟแล้วเนี่ยมันจะได้ที่แล้ว
แม่ปิดเลยเหรอ
ปิดแล้วปิดแล้วเพราะกระทะนี่มันร้อนมากเมื่อกี้น้ำมันร้อนมาก ลองไปถึงจิ้วเดียวก็ได้แล้ว
นี่คือได้แล้ว
ได้แล้ว
อุ้ยทำยากนะอย่างนี้
นั่นเนี่ย คือว่าเราเราต้องรู้วิธีถ้านานกว่านี้มันจะดำถ้านานกว่านี้มันจะขมอ่าเนี่ย
ทำง่ายนะทำง่าย ทอดอย่างเดียวจริงๆเลยเกลือก็ไม่ต้องใส่
อ่าทอดต้องมีวิธี มีวิธีการทอดว่าน้ำมันร้อนจัดใส่ฉิ้งฉ้างเข้าไปกลับสองทีแล้วก็ปิดแก๊สนะ นะอย่าทำให้มันดำอย่าทำให้มันเหลืองอยู่ในไฟเอามันขึ้นมาเหลืองข้างบน มันมาเลืองเขาเรียกมาเลืองนะ อืมนี่แหละทอดได้ถูกวิธีไม่ต้องไปใส่แป้งนะคะ ทุกคนโปรดทราบอย่าไปใส่แป้งเข้าไปแล้วกินจะไม่อร่อย ปลาฉิ้งฉ้างเนี่ยเขาไม่ใส่แป้งนะคะเขาทอดขายทอดอะไรของคนภูเก็ตก็ทำขายก็ไม่ใส่แป้งหรอกค่ะ ทอดทอดเป็นเป็นอาชีพของเขาทอดขายก็ทอดกันอย่างนี้แหละ อย่าเอาแป้งเราไปคลุกถ้าแป้งคลุกแล้วมันจะไม่อร่อยมันผิดสูตรนะคะอย่าไปเชื่อใครนะกินทั้งตัวทอดด้วยแป้งนี่มันไม่ใช่นะคะ เนี่ยต้องทำให้ถูกหลักนะคะวันนี้จี้เพ็กจะมาทำให้ดูให้ถูกหลักให้เด็กๆรุ่นนี้ได้เห็นอย่างอย่าไปหลงอยู่นะคะลูกลูกกัน ให้ดูดูกันนะง่ายง่ายวิธีอ่ะ อืม ฉิ้งฉ้างที่กินให้ถูกหลักอนามัย ทำให้ถูกหลักกินให้ถูกหลัก เนี่ยสีสันสวยไหมแค่นี้เสร็จ
แค่นี้เหรอ
ฉิ้งฉ้างที่ทอดแล้ว
แล้วไม่ต้องใส่น้ำตาล
ถ้าเอาอีกแบบหนึ่งนะถ้าเราอยากจะกินใส่น้ำตาลใส่น้ำตาลเราเอาน้ำตาลใส่ในกระทะให้น้ำตาลมัน ละลายนิดนึงหยดน้ำไปนิดนึง เสร็จแล้วก็เปิดแก๊สเอาเนี่ยไปคลุกทำให้มีรสขึ้นสามรสเอาไหมเดี๋ยวแม่จะคลุกน้ำตาลให้เดี๋ยว
เอาทำแล้วเอาเลย
เอาเลยเดี๋ยวมันเอาจับน้ำมันขึ้น
เออทอดให้ดูเฉยๆนี่โอ้เด็กๆใครก็ทอดเป็น
จะให้ตุ๊ดไก่ไปตรงไหนเนี่ยไปตรงเนี่ย
อันนี้ถั่วที่ทำอะไรมาก่อน
ถั่วเนี่ยนะคะคั่วแล้ว
อ๋อคั่วแล้วนะ
คั่วแล้วเดี๋ยวจะมาใส่กินกับปลาฉิ้งฉ้างอร่อย อืม
กรอบแล้วนะ
กรอบแล้ว อันนี้ยังรู้สึกว่าอันนี้ อันนี้มันแก๊สมันร้อนนะไวไปหน่อยนะเข้มไปนิดนึงนะแต่ไม่ไม่ขมแต่มันอร่อย เนี่ยสะอาดสะอ้านน่ากินมากเนี่ย สวยด้วยเนี่ย
เจเพชรจะทำเป็นทรงเครื่องให้ดู
ให้ ให้เด็กๆกินเนี่ยอย่างนี้นะคะลูกๆหลานๆ สองขีดเอง น้ำตาลเราไม่ต้องให้หวานมากนะเนี่ยแต่มากแต่แต่มากแต่หวานมากหวานน้อยเราทำแบบ พอ พอหวานนิดๆนะคะสองช้อน
แบบนี้เขาเรียกอะไรไหมบ้านเราเรียกอะไร
ปลาฉิ้งฉ้างสามรสใส่น้ำหน่อยหนึ่ง จะไม่เค็มใส่เกลือนิดนึงนะคะ
เท่าไหร่เนี่ยดูดิ
นี่เกลือนิดเดียวพอนะ พวกฉิ้งฉ้างเราเราล้างหมดแล้ว ไม่เค็มเนี่ย เอามาเคลือบฉิ้งฉ้าง ใส่น้ำไปเยอะเลยมัน ต้องปล่อยแห้งหน่อยนึง ให้น้ำตาลมันข้น อืม นี่แหละให้น้ำตาลเป็นใบนะคะ ต้องให้น้ำตาลข้น เริ่มแล้วเริ่มได้แล้วค่ะคะ น้ำตาลเป็นใบแล้วเราก็ใส่นี่ไป ฉิ้งฉ้างลงไป คลุกคลุกคลุกแล้วปิดแก๊สเสีย ปิดแก๊ส เอาใส่ถั่วลงไปด้วยหน่อยนึง ฉิ้งฉ้างใส่ถั่วสามรสอืมอร่อย
บางคนเขาใส่พริกทอดอะนะ
เออบางคนใส่พริกทอดไปด้วยใส่ใบมะกรูดทอดไปด้วยแล้วแต่นะแล้วแต่ความนิยมชมชอบของคนเรา
อ่า
ใส่พริกทอดไปเป็นดอกๆแล้วก็ไอ้ทอดไอ้ใบมะกรูดด้วยเนี่ยแต่ตั้งไว้ให้เย็น แต่เดี๋ยวตั้งไว้ให้เย็นค่อยค่อยนั่น เดี๋ยวมันต้องอืมแก้ม
แก้มแก้มน้ำน้ำมะตูมนะ
ใช่ใช่นี่แหละนี่อร่อยอร่อยนี่เขาเรียกสามรสนะคะ
นี่ปิดแก๊สได้เลยใช่ไหม
ปิดแล้วนี่ปิดแก๊สแล้ว ตั้งแต่น้ำตาลมันเริ่มเป็นใบพอใส่ฉิ้งฉ้างลงไปแล้วก็ปิดแก๊สนะแล้วคลุกคลุกคลุกตั้งไว้ให้แห้งให้เย็น นี่แหละน่ากินน่าอร่อย
นี่ใครสั่งใครสอนให้ทำแบบนี้
เอาเราเห็นคุณแม่ฉันทำ จิบก่อน
นิสัยใครสั่งใครสอนแบบนี้ฮะนิสัย
นิสัยนิสัยดีนะ
นิสัยดี Okay.
นิสัยจำ อืม กินดีมากๆเลยหวานหวานเค็มเค็ม เนี่ยเดี๋ยวยิ่งเย็นยิ่งอร่อยนะต้องให้เย็น
น้ำตาลมันจะไปเคลือบอะนะ
อืมทำกินก็ได้ทำขายก็ได้นะคะ
จะขายได้ไม่ได้ก็ว่ากันไปอีกเรื่องหนึ่ง
ทำขาย อืมแพ็คเป็นถุงเป็นถุง
อ่า ทำกินได้ทำขายก็ได้ขายขายได้ไม่ได้ก็อีกว่ากันไปอีกเรื่องนึงนะ
อืมน้ำตาลไม่ต้องใส่เยอะนะอันนี้ของจี้เพ็กน้ำตาลยังหล่นหล่นไปเยอะนิดนึงนะ แต่ว่าได้แล้วแหละมันก็ได้ น้ำตาลใส่บางๆหน่อยนึงแล้วก็นั่งให้มันเดือดว่าไปข้นเทฉิ้งฉ้างแล้วไปกุ๊ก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 ปิดแก๊สง่ายๆถ้าสมมติว่าเราจะใส่ใบมะกรูดทอดเราทอดใบมะกรูดเอาไว้ทอดพริกแห้งเอาไว้แล้วก็มาคลุกด้วยกัน ง่ายๆฉิ้งฉ้างทรงเครื่อง โอเคนะคะ นี่มันเริ่มแห้งแล้วอันนี้มันเริ่มเย็นแล้วเนี่ย มันเริ่มร่วนแล้วร่วนแล้วร่วนเขาเรียกว่าร่วนแล้ว เมื่อกี้มันยังเกาะเกาะกันอยู่นะ พอมันเริ่มเย็นนะมันจะกระจายออกมามันเริ่มร่วนแล้วเนี่ย ให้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 ท่านผู้ชมดูนะคะเนี่ยมันเริ่มร่วนแล้วเนี่ยมันเริ่มกระจายของมันเองแล้วกระจายตัวมันออกไปแล้วตัวใครตัวมันแล้วเนี่ย อืม เมื่อกี้มันยังเกาะกันอยู่เนี่ย ตอนนี้มันเริ่ม ตัวใครตัวมันโอ้ย อืม กินร่อย กินดี อืม แบบอย่างนี้กินอะไรรู้ไหมข้าวต้มกุ้ย
อืม
อืมสุดยอด สามรส
อยากกินข้าวต้มเลย
อืม มา
อืม
อืมอะไรข้าวต้มมาสักถ้วยนะ เดี๋ยวนี้ถูกนี่โลร้อยกว่าบาทที่ฉิ้งฉ้างฉิ้งฉ้างดิบ เนี่ยเสร็จแล้วนะคะฉิ้งฉ้างจี้เพ็กจะทำการชิมแล้วถ้าคนที่มาเที่ยวภูเก็ตอย่าลืมซื้อนะคะปลาฉิ้งฉ้างถูกเดี๋ยวนี้โลร้อยร้อยกว่าบาทรู้สึกว่าเขาขายนะ กินได้ซื้อไปแกะแกะแล้วมาทำเองเนี่ย ง่ายไม่ใช่ยาก อืม
ถ้าเขาส่งเครื่องแล้วนี่แพงขึ้นมาอีกนะ
อืมอร่อยมาก
กระปุกหนึ่งก็ หลายตังค์อยู่นะ
ก็ทำมาแล้วกระปุกเป็นร้อยเหมือนกันก็ขายอ่ะ
อืม
เราทำขายอยู่เยอะ
เป็นไงบ้างเค็มไหม
อืมไม่เค็มรับรอง
หวานไหม
หวานนำนิดนึงนะคะ แล้วของที่พริกเมื่อกี้ต้องหยดเกลือนิดนึงเพราะว่าเราล้างฉิ้งฉ้างกัน ถ้าทำตามเกณฑ์นี้จะให้อร่อยนะมีพริกทอดพริกทอดพริกไอ้พริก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 แห้งนะพริกเม็ดเล็กอะ ทอดแล้วก็เอ่อใบมะกรูดทอดรวมกันไปเวลากินแก้มกันด้วยกันอ่ะสุดยอด อร่อย กินดี ไม่ยากนะคะ ลูกๆหลานๆเห็นแล้ว อย่าลืมทำตามนะคะ สูตรของภูเก็ตแท้ๆเลย ก็ทำอย่างนี้นะคะ เนี่ย แล้วก็เห็นแล้วด้วยกันนะคะ ว่าเออ สารพิษขี้มันที่อยู่ที่หัวเราหัวกับท้องเนี่ยนี่ออกมาตั้งเยอะตั้งแยะ เพราะฉะนั้นเราอย่ากินเลย ถ้าเราไปเจอที่ร้านขนมจีนเขาเอามาสดๆอย่างนี้นะ เราจะกินแล้วเราก็ต้องทำความสะอาดตรงนี้หน่อยนึงนะคะ เนี่ยวิธีหลักสูตร
เอาเอาตัวทิ้งไปเอาหัวกินกับขี้
เอาตัวใส่ปากนี่กินอย่างนี้ก็ได้นะ กินนี้ก็ได้ นะคะ ต้องต้องทำความสะอาดกันหน่อยเวลาเราจะกินอย่าใส่พวกผ้าอย่างนี้เลยไม่ได้ อันตราย อันตรายอตร เค็มตัวเดียวยังเค็ม กินอย่างมันเฉยๆเค็ม อย่างนี้อร่อย อืม อย่างนี้อร่อยนะ กินแล้วข้าวต้มกุ้ย เกลือแกงส้มมาสุดยอด เห็นแล้วอย่าลืมนะคะ ลูกๆหลานๆหรือแฟนคลับทั้งหลาย เห็นแล้วอย่าลืมทำตามจี้เพ็กนะคะ แล้วก็ช่วยกดติดตามให้จี้เพ็กด้วย เดี๋ยวจี้เพ็กจะหาอาหารเมนูอะไรโบราณโบราณแปลกๆอะไรมาฝากอีกนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับบ๊ายบาย